สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วตอนนี้มีเหตุการณ์แผดินไหวเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ได้รัยการทางกรมกุ่มกุนะคะก็ทราบมาว่าต้นเหตุของการแผดินไหวมาจากทางเมียนมานะคะแล้วก็เข้ามาทางเหนือนะคะแล้วตอนนี้ที่กรุงเทพที่ผ่านมานะคะก็มีแผดินไหวที่แรงนะคะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตึกถล่มนะคะ ตรงแถวจตุจักรนะคะตอนนี้ก็มีได้รับรายงานแล้วก็ทางนี้มีการสั่งการไปเรียบร้อยแล้วนะคะกระทรวงอาณานิได้แจ้งให้กรุงเทพนะคะเป็นพื้นที่ฉุกเฉินนะคะแล้วก็ได้แล้วก็ได้แจ้งทั่วประเทศนะคะให้ทําเสมือนว่าเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินทั้งหมดนะคะเพื่อเมื่อมีเหตุการณ์ที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรก็จะสามารถช่วยได้ทันทีนะคะแล้วตอนนี้ค่ะมีการเตือนไปทําให้ทางด,ด,ดีนะคะส่ง SMS แล้วก็ให้รวมในเรื่องของเอสเอ็มเอสส่งไปบอกพี่น้องประชาชนนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นและต้องปฏิบัติตัวเบื้องต้นอย่างไรตอนนี้ทางรัฐบาลก็พยายามที่จะลงสื่อในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าทางทีวีก็ตามนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนสร้างเบื้องต้นว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ อันนี้นะคะมีการสั่งดีออเรื่องเรื่องอของเซลล์บอดแคสต์นะคะแล้วกราโหมนะคะแล้วท่านผอ,อสอวันนี้ก็ซูมกันมานะคะเพื่อที่จะเตรียมเรื่องของสารสนกํากำลังพลค่ะให้หน่วยงานความมั่นคงนะคะได้ดูแลในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยค่ะแล้วก็ได้มีการสั่การให้กันกระทรวงทรัพย์นะคะเร่งเดูแล้วก คาดการสถานการณ์นะคะตอนนี้ค่ะแผ่นดินไหวโดยปกติแล้วนะคะจะมีอัฟเตอร์ช็อกที่เกิดขึ้นภายใน2ชั่วโมงหลังจากเกิดที่แผ่นินไหวในครั้งแรกนะคะและอัฟเตอร์ช็อกที่เกิดขึ้นใน2ชั่วโมงนี้ปกติแล้วจะค่อยๆ แรงน้อยลงเรื่อยๆความแรงจะไม่เท่าครั้งแรกนะคะแล้วก็จะน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะก็อย่างน้อยๆก็ได้ทราบข้อมูลค่ะวว่าความแรงตรงนี้ของแผ่นดินไหวจะค่อยๆลดลงจะเกิดขึ้นใน2ชั่วโมงนะคะแล้วก็ถ้าตามข้อมูลสถิติแล้วเนี่ยใน24ชั่วโมงมีสิทธิเกิดแผ่นดินไหวได้อีกนะคะ ตอนนี้ค่ะในคำนาคมนะคะดูแลเรื่องของการเดินทางทางอากาศแล้วก็ทางรถยนต์นะคะจริงๆตอนนี้ทางสวนภูมินะคะมีเซี่ CEO ของเอออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะก็ไม่มีเหตุการณ์น่าเป็นห่วงใดๆแต่ว่าเบื้องต้นได้โฮการออกแล้วก็กอดการเข้าของเครื่องบินนะคะ20นาทีซึ่งตอนนี้เหตุการณ์ยังปกติอยู่นะคะไม่มีอะไรค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ มีในเรื่องของสญญาธารณสุขค,ค่ะให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยการแพทย์ฉุกเฉินในบางพื้นที่นะคะที่อาจจะเกิดความเสี่ยงค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะถ้าพี่น้องประชาชนอยากจะติดตามเพิ่มในเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินใดๆหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพันธุ์ไวได้สั่งการทางเอนีะคะให้เป็นศูนย์รวรวมข้อมูลทั้งหมด24ชั่วโมงนะคะนับตั้งแต่ตอนนี้ไป เพื่อท่านจะได้หาข้อมูลได้ในช่องทางนี้ค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะตอนนี้ดิฉันมาประชุมที่ภูเงเตนะคะแล้วก็สถานการณ์ของกรุงเทพนะคะทิ่จะ,จะรีบเดินทางกลับนะคะโดยด่วนค่ะแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะอยู่ในไม่อยู่บนตึกสูงนะคะลงมาใช้ลิฟต์ใช้ลิฟต์ฟไม่ได้นะคะต้องใช้บันไดนะคะห้ามใช้ลิฟต์เด็กขาดไม่ว่ากรณีที่อยู่สูงแค่ไหนก็ตามนะคะให้ใช้บันไดเท่านั้นนะคะแล้วก็ตอนนี้ทุก หน่วยงานทุกกระทรวงได้ ทราบแล้วก็สั่งการเตรียมการหมดทุกกระทรวงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนขอให้อยู่ในความสงบนะคะไม่ต้องกังวลจนมากเกินไปค่ะแต่ขอให้ทุกท่านระวังตัวนะคะแล้วก็ตามโรงเรียนต่างๆก็ได้มีการสั่งการแล้วให้เด็กๆทุกคนกลับบ้านก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยในเบื้องต้นนี้ค่ะแล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมาะไรายงานให้พร้อมค่ะในการประชุม z ู o เมื่อกี้นะคะมีทั้งผบอสสมีทั้งผู้ว่ากรุงเทพมหาคนครนะคะทุกหน่วยประสานกันหมดแล้วค่ะ